สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ชีล่าจะมาสอนวิธีการทำ point ที่เป็นจุด mark ของเราอะให้มันไม่ขยับตามหน้าสเกลหรือขยับตามหน้าสเกลนั่นเองนะ คือต้องบอกเข้าใจว่า default ของ autocad เนี่ยเวลาที่เราทำตัว point จุดเอาไว้อะมันจะมีการขยับสเกลตามเวลาที่เราแบบมีการขยับหน้าเข้าหน้าออกนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญมากนะ ทีนี้ฉันก็เลยลองหาวิธีว่าจะทำยังไงให้มันแบบอยู่นิ่งๆนะ ไม่ต้องมาขยับตาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออมันเป็นยังไงนะ อาจจะนึกภาพไม่ออก สมมุติว่าเรามีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง <coughs> แล้วเรามีเราพิมพ์ เราใช้คำสั่ง divide นะคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เอาห้านะครับจะเห็นว่าถ้าเราขยับออกแล้วกด regenerate ใหม่ enter นะ ตัว point เนี่ย มันจะมีการแบบขยับตามหน้าจอที่เราแบบว่ามีการเปลี่ยน zoom out zoom in นะ ทีนี้ทำเราจะเจอกันตอนไหนบ้างก็คือ เช่นตอนที่เนี่ยเราใช้คำสั่ง divide หรือว่าถ้าเกิดว่า advanced หน่อยก็คือ เวลาที่เราได้ไฟล์จากคนอื่นมา แล้วมันเป็นลักษณะของไฟล์พวก survey หรืออะไรพวกเนี้ยเขาจะมีการ dot point ตัวเนี้ยเอาไว้ให้เรา ทีนี้บางทีเขาก็จะไม่ได้ตั้งค่าให้เรานะ เวลาขยับหน้าต่างในการทำงานอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนมีการปรับสเกลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งข้อเสียของมันคือเวลาที่เรามีการ plot print ออกไปอ่ะ มันก็จะมามั่วๆอยู่บนหน้าของการตั้งค่ากระดาษของเรานั่นเองนะคะ มันก็จะแบบ control ยากนะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเราสามารถที่จะทำให้มัน stable คืออยู่นิ่งๆในสเกลนั้นอะได้ไหมนะคะะตอนนี้เรามี point อยู่ ห้า จุดนะคะ อย่างแรกเลยการตั้งค่าตัวมันก็ต้องไปที่ตัวมันเองก็คือเราเข้าไปที่ utilities นะคะ แล้วก็ไปที่ point style นะคะ เสร็จปั๊บจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันคือหน้าต่างของการตั้งค่าตัว dot ต่างๆ ว่าจะเอาเป็นหน้าตาแบบไหนนะ อันนี้ก็บอกไว้เลยแล้วกันนะคะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี point size อยู่ก็คือมี ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีติ๊กอยู่ที่ตัว set size relative on to screen นะคะ เราให้เราคลิกไปที่ set size in absolute units นะคะ ก็คือตัวที่ สอง เสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ให้เราตั้งค่าตัว point size อะว่าเราอยากได้ไซส์มันเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ unit แล้วก็กะกะเอาแล้วกัน สมมุติว่าเราเอาเอาจุดห้านะ แล้วเราก็กดโอเคเลย เสร็จปั๊บ เราลองขยับหน้าดูนะนะจะเห็นว่า point มันจะไม่มีการแบบปรับสเกลตามเราแล้ว ก็คือมันจะค้างอยู่ที่เท่านี้ ถ้าเราอยากได้ให้มันเล็กลงนะคะ เราก็แค่มาปรับตัวนี้เลยเป็นจุดหนึ่ง enter นะ นี่แบบนี้นะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเอามันกลับคืนมาสมมุติว่าเออเราแบบว่าจะลบมันทิ้งละ หรือเราแบบหา point มันไม่เจอนะ เพราะว่าก็เข้าใจว่าที่มันตั้ง default มาให้ point อ่ะมัน zoom out zoom in ออกตามที่เราซูมก็คือว่าเพราะว่ามันคือเป็น reference จุดไง ทีนี้เราบางทีเราแค่จุดเอาไว้เราต้องการจะลบมันออกอ่ะมันจะได้หาเจอนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอากลับไปเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมเลย point style แล้วก็กด set size relative นะ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราแบบไม่รู้จะเท่าไหร่นะเราก็เอาแบบห้าเท่าเดิมก็ได้อ่ะสมมุตินะ โอเค คือการที่เราตั้ง ห้า แบบนี้คือมันก็คือเป็นสเกล default ที่เขาให้มาว่าเออเนี่ยถ้ามันอยู่บนหน้าจอแล้วเราหามันไม่เจอเราจะเจอมันนะคะ นั่นเอง โอเคสำหรับวิธีการตั้งค่าตัว point style ไม่ให้มันขยับก็จะทำแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย